แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านนายอำเภอสิรินธรเราได้มาเป็นกำลังใจในวันนี้นะคะดิฉันนางอรุณรัตน์จำปาเทพ ประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลพันไร่ หรือที่พี่น้องรู้จักกันในนามสวนหมอลำทองประเสริฐเป็นสปกเครือข่ายทางด้านการเกษตร
นี่แหละค่ะการการการสนับสนุนของของทดก็จะมีพวกสิ่งต่างๆที่หลักประมาณนี้เนาะท่านใดสนใจตัวใดเพิ่มเติมตัวใดบ่เป็นตัวใดก็สอบถามเขามาได้ติดต่อเขามาได้ หรือผ่านที่สำนักงานเกษตรก็ได้เพราะเราก็มีการประสานงานอยู่ตลอดนะคะถามมาได้บ่ว่าจะเป็น
มีส่วนน้อย
หมอ
คือพวกนี้มันสิใหญ่เร็วจ้ะเอาผสมผสมสายพันธุ์ใหม่ เห็นบ่ลูกฝรั่ง ลูกเคิงเห็นบ่ลูกเคิงมันยังใหญ่เร็วกว่าเฮาอยู่นี่
ไปเส้นก็ต้องเส้น
ฟางลูกสัตว์ ฟางลูกสัตว์
เข้าใจแล้วค่ะ วัคซีน
<laughs>